สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่ากล่องสกินสุดคุ้ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับ ก็ราวๆ หก วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็รูปแบบรูปแบบกิจกรรมนะครับจะเป็นรูปแบบของการซื้อกล่องนะครับ หนึ่งกล่องราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ สมมติคุณเปิดแล้วเนี่ยคุณจะสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณยังไม่มีนะครับ ก็ตามนี้นะสมมติคุณเปิดไปเนี่ยก็เป็นการสุ่ม skin หนึ่ง skin ที่คุณยังไม่มีนะถ้าถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวผมว่าสมมติคุณได้ skin ของอ่าเซฟิร่านะครับบัตเตอร์ฟลายลาวิลแล้วก็อีกนิดเนี่ยผมว่าไม่คุ้มนะครับยกเว้นเนี่ยสมมติได้ skin อื่นเนี่ยคุ้มกว่านะสำหรับผมนะครับสำหรับใครคิดว่า skin ได้ skin ไหนไม่คุ้มก็สามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็ใครคิดเห็นว่ายังไงว่าคิดว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่านะเตือนหรือไม่ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะส่วนตัวผมมองว่า คุ้มเลยนะทุกคนเพราะว่า skin พวกอ่า Summer Bash อะไรพวกเนี้ยนะครับ Aqua Splasher อะไรพวกเนี้ยนะครับมันเป็น skin ชุดว่ายน้ำเนาะแล้วก็เป็น skin ชุดว่ายน้ำที่ค่อนข้างที่จะ นานแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมีพวกเอฟเฟกต์ skin ต่างๆ นานาอยู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะโอเคนะทุกคนนะครับ ก็น่าเติมอยู่อย่างเช่น skin ของลอเรียลเนี่ยก็สวยอยู่ทุกคน หรือว่า skin ของลอริออนเนี่ยก็ยังสวยอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็มันมีพวก skin สามคูปองด้วยนะครับ มาอยู่ในร้านค้าเนาะ skin ราคาสามคูปองนะครับ มันก็มันเป็นกล่องสามคูปองแล้วทุกคน แต่ว่ากล่องนี้มันจะเป็นกล่องที่มีชิ้นส่วนฮีโร่กับชิ้นส่วน skin เยอะหน่อยนะ ผมก็ไม่แนะนำให้ใครเติมนะสำหรับกล่องนี้นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็สรุปอีกครั้งเป็นกล่องราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปอง สุ่มไม่จะเปิดจะสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณไม่มีให้คุณนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับ วันนี้นะครับ ง่ายๆสั้นๆง่ายๆนะครับ ใครสุ่มไม่ได้ skin ไหนก็อย่าลืมมาโหวตกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะ <laughs> โอเคไปดูกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยโอ้ยผม stream อยู่นะเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะแล้วแล้วผมอัดคลิปอยู่ได้ยังไงผมงง ผมอัดคลิปอยู่ได้ยังไงก่อน งงจังเลยอ่ะ ผม stream แล้วอัดคลิปเหรอแต่สมมติใครจะมาย้อนดูผมนะผมคุณจะไม่เห็นผมนะเพราะว่าผมจะกดปิดไปนะ คลิปที่แล้วคนดูสามร้อยคนนะเป็นไปได้ไง <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยสวัสดีคุณเบคอนคุงนะครับ ถ้าไม่มีมูหลาดแดงคงจัดแล้วแต่ตรงติดตรงที่มีแล้ว ขิงทำไมอะสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับ skin พวกนี้เป็น skin ย้อมแมวนะเพียงเพราะว่ารูป skin มีการเคลื่อนไหวตอนเข้าเล่นเกมเท่านั้นเองเขาน่าจะปิดการขายไปเลยนะครับทำการลดราคาสักหน่อยก็ได้ โอ้สวัสดีคุณบอลด้วยนะครับ แรงนะเนี่ยเราสวัสดีคุณฮารุกี้นะครับ น้องสุภกิจนะสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีท่านราชกายสวัสดีคุณณัฐพงศ์สวัสดีคุณซินเอนิโอสวัสดีคุณชลธานด้วยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปนี้จบนะครับใครดูจบคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าหนึ่งหนึ่งนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ เป็นกำลังใจให้กันอะไรไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อยเออใครดูจบคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าหนึ่งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็วันนี้ยี่สิบเก้าแล้วเนาะพรุ่งนี้สามสิบแล้วก็วันที่หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ผมเวลาจะผ่านไปเรื่อยสิบเอ็ดสัปดาห์ต่อจากนี้อะไรเพ้ออะไรเนี่ยไว้เจอกันวันหน้าแล้วกันนะครับเจอกันนะผมบ๊ายบายนะครับเจอกันนะผม